องหน่อยกระโดดมา ดีกระโดดมา กระโดดมาอย่าถอยหลังอย่าถอยหลัง ดีครับดีกระโดดไปเรื่อย กระโดดไปกระโดดไป ดีเกร็งหน้าท้องไว้ครับกระโดดมา ใช้กำลังหน่อย เอากระโดดไปครับวิ่งไป ดีครับพลิกตัวเร็ว ยังยังยังเร็วเร็ว เอาเปลี่ยน ดี กระโดดมากระโดดมาขาคู่กระโดดมา นั่นแหละ ดีครับดีหน้าท้องหน้าท้องได้หน้าท้องครับมาขาหน้าท้องกระโดดไว้สควอตมาสควอตมาสควอตดีดีนั่นแหละครับสควอตมา เอาเร็วเร็วเร็วเชือกเชือกเร็วหน่อยเอาเชือกไม่มีแรงซะแล้ว เร็วเร็วเร็ว เอาเปลี่ยนแรงแรงหน่อยแรงแรงหน่อยถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก ดีดี ขึ้นลงเหมือนเดิมขึ้นลงไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนต้อง วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไว้วิ่งไว้ วิ่งไว้วิ่งไว้อย่าถอยอย่าถอย นั่นแหละวิ่งไว้นั่นแหละครับวิ่งไว้อย่างนั้นได้หน้าท้องครับนั่นแหละ ดีครับดี ดีครับดีแรงๆหน่อย ดี เอาพักเปลี่ยน ย่อหน่อย นั่นแหละแรงดี เร็ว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  ดีครับวิ่งมาวิ่งมา